สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเป้อีกแล้วนะครับ กับรถหมดสัญญาเช่าของ รถดีเด็ดในเครือของบริษัทอัคเนแคปิตอลนะครับ วันนี้ครับเป้พามาชม อีกหนึ่งครั้งกับ Toyota Revo ครับ สองจุดสี่ ตัว อี Prerunner นะ ตัวยกสูงปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่คันนี้ที่เป้พามาชมคือรถที่จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะ รถ ปี สองพันสิบเก้า และจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัว E PRERunner นะ รอบที่แล้วเป็น สองจุดสี่ เหมือนกัน แต่เป็นจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งดีกว่ายังไง รถคันนี้ราคา ถูกกว่าแน่นอนครับ เดี๋ยวพามาชม ตรง ฝากระโปรงก่อนนะ นี่ ด้านหน้าน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีขยับนะ คานเดิมๆอ่าแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ เดิมๆเลย นี่ อ่า ตัวคานตัวคานเดิมๆเลยนะน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับนะ นี่ อันนี้เป้พาชมตัวอย่างก่อนนะครับรถมีอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบกว่าคันนะที่ยังเหลืออยู่นะท่านไหนสนใจหรือมองหาอยู่รีบทักเข้ามาเลยนะครับเป็นตัวยกสูงเกียร์อัตโนมัตินะ อ่าอย่างคันนี้ที่ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ สองพันยี่สิบสอง เป็นยาง Bridgestone นะครับ อ่าสองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ดอกยางยังเต็มๆอยู่ใช้งานได้นะครับ รถคันนี้เพิ่งปลดประจำการมา เลขไมล์อยู่แค่ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าสิบห้า กิโล นะครับ รถล็อตนี้มีเลขไมล์ตั้งแต่ สี่ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะครับ สูงสุดถึง สองแสน เลยนะ ท่านไหนมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ ได้เลือกเลขไมล์น้อยก่อนนะ โอเค หน้าจอวิทยุนะครับ แอร์ เกียร์อัตโนมัติพร้อมระบบเกียร์แมนนวลนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่ กระจกปรับไฟฟ้านะ อ่ะนี่น็อตเดิมๆครับ ไม่มีขยับนะ นี่น็อตเดิมๆนะครับ น็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับ ไม่มีขยับนะน็อตเดิมๆทุกจุดนะครับรถคันนี้นะ ท่านไหนอยากได้รถคันนี้รีบทักเข้ามาเลย เดี๋ยวเป้ส่งรายละเอียดส่งรูปให้นะครับอ่าเบาะตอนหลังมีพับขึ้นนะครับ เครื่องมือ อยู่ครบนะครับ ต้องบอกว่ารถแทบไม่ได้ใช้งาน รถใช้งานน้อยนะครับ รถคันนี้สวยเลย นี่น็อตเดิมๆน็อตเดิมๆนะ ไม่มีขยับครับ รถคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่นะเม็ดอาร์คนะ เห็นไหมเอ่ยอ่า โอเค อ่ะรถคันนี้ทะเบียนนี้นะ เก้าห้าศูนย์แปด นะครับ เจ็ดกไก่ลจุฬาเก้าห้าศูนย์แปด นะ อ่ะดูด้านท้าย อ่ะด้านท้ายน็อตเดิมๆเหมือนกัน ไม่มีขยับเหมือนกันนะครับ อาร์คยังอาร์คยังอยู่เลยนะ มาร์คยังอยู่เลยนะครับ อ่ะนี่นะ เดิมเดิมเดิมทุกจุด รถคันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ รถคันนี้ยังไม่มีการเก็บงานนะ หลังจากลูกค้าทำสัญญาก่อนส่งมอบเราจะมีการเก็บงานให้อีกครั้งนะครับทำความสะอาดลอกสติกเกอร์ขัดเคลือบสี ล้างห้องเครื่องฟอกเบาะให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่ะดูสำเนาเล่มกันครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทะเบียนนี้นะ โตโยต้าครับ Hilux Revo เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ นะครับ สีเทานะ Hilux Revo อ่ากรรมสิทธิ์เจ้าของรถคนที่หนึ่งลำดับที่หนึ่งนะ ลูกค้าออกไปได้ลำดับที่สองนะครับ
สามารถทักได้เลยนะครับแล้วก็
อ่ะ Toyota Hilux Revo ครับ สองจุดสี่ ตัว E p r u n n e r นะ ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาค่าตัวเหลืออยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ท่านไหนสนใจ อยากได้รูปเพิ่มเติม หรืออยากเข้ามาดูรถ รถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับ มาไม่ถูกแอดไลน์เป้เข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด ทั้งเบอร์และไลน์ตรงนี้ได้เลยนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ